ลดเสียง โอเค อุ้ย กดผิด กดผิด อันนี้ครับ เวลาเราโดนยิงมานะครับ ไม่ว่าจะเสียหายเล็กน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดเราไม่รีแพร์เรา ถ้าเกิดเราไม่ซ่อม เราก็จะไปเล่นไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ โอเค ตอนนี้ค่าในการใช้ RP ก็คือ 6 เรามีอยู่ 2,000 ก็กดไปเลยนะเดี๋ยวเรากดตัว E กดไปเลย <laughs> เถอะไม่ต้องอธิบาย คือมันคล้ายๆเลเวลนะครับ จริง จงอะจริงอะจง บึม <laughs> โอเค ทีมเรามีเท่านี้ โอ้ มียาน มีเครื่องบินด้วย เดี๋ยวผมกะว่าจะเก็บเลเวลซื้ออยู่นะ ซื้อไม่ใช่ซื้อทางเครื่องบินนะ คือซื้ออุปกรณ์ในการทำเครื่องบิน โอเค เสียงมันก็เบาลงนะ คงไม่กลบเสียงไมค์หมด ไม่ไปไหนกันเลยเหรอ โอ้โห น่าสนุกแค่แบบนั้น โอเค ส่วนใหญ่ก็ไปกันหมดแล้วนะ มีคนเข้ามาเพิ่ม ส่วนใหญ่ยังอยู่แถวนี้กันอยู่เลย ผมไม่กล้าเสี่ยงไป อุ้ย ตกหลุม โอ้โห <laughs> มันมาแล้ว นั่นไง ยิงครับ ยิง ยิงกระหน่ำยิงเลย เพื่อสันติสุขของโลกเรา โอ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่งมาตกหมาตายตอนนี้ดิ โอ้ my god แหมส่วนใหญ่เขาตกม้าตายตอนจบนะ ไอ้นี่มันตกม้าตายตั้งแต่เริ่มเลย โอ้ my god ไม่ได้ทำอะไรแล้วล่ะ เอ้ยเพื่อนช่วยมาชนเราหน่อยดิ ทุกทีไม่อยากให้ชนนะแต่ตอนนี้อยากให้ชนอะไม่รู้ทำไมเอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย Help me please Help me <laughs> เอ้ย ชนหน่อยชนเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ <laughs> โอ้ โอ้ no เอาแล้วไงมันมีคนมันยิงมาแล้ว Move together <laughs> อย่างน้อยเราอยู่นี่เราก็ยังยิงเขาได้นะ แต่ยิงไม่โดนเลย ยิงไปงั้นแหละยิงไม่โดน มันอยู่ไกลเกินอะ แต่ไอ้รัศมีในการยิงมันก็ยิงโดนนะแต่คือมันอยู่ไกลเกินมันเล็งไม่ได้ <laughs> ยังไงก็ถามตัวเองอยู่ดี ขนาดเขาถ้าเขายังช่วยไม่ได้อ่ะ ยังบอกปลอบใจ move together ถ้าเป็นภาษาที่เพื่อนผมจะบอกนะ Don't worry เฮ้ยเขาตายแล้วเหรอเขาถึงเห็นเรา เดี๋ยวผมไม่ใช่เขาอยู่ ไงเฮ้ยมาแล้ว โอ้ไม่เรา อยากเก่งมากอะ เราอยากตายเราอยากมีใครก็ทำนี่ เย้ไปแล้วไปแล้วแล้วใช่ไหม
<laughs>
เอาไงเอาแล้วเราคงไม่ได้เห็นมันนานแล้วล่ะ โอเคครับด้วยความที่หน้าแตกเมื่อกี้ไป2 ครั้งครั้งนี้เราจะแก้ตัว อยู่ในฐานเดิมไหม มา ปึ๊บถอยหลัง มุ่งหน้าสู่เอเรนเดลไม่ใช่แล้วนั่นมัน Lord of the Ring <laughs> ปิ้ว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 โอ้เอาอีกแล้วอีก ไม่รู้คนเดิมหรือเปล่านะแต่คือ นะ เราไม่อยากตกหลุมนั่นอีกแล้ว เราจะรอให้ทุกคนเข้าไปกันหมดก่อนนะครับ เพื่อที่ เราจะได้ไม่อยากเราจะได้ไม่ได้อยู่แนวหน้า ทางขรุขระเกินไปไม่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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าโอเค เจอแล้วโอ้ยเฮ้ย ถอยหลังสิครับ ถอยหลังสิ ไม่ได้ช่วยด้วยแย่ เอ้ย เกือบได้แล้วเกือบได้แล้วเกือบได้แล้วเย่นี่ อย่างเท่อะ ฉันมาแล้วไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น โอ้ยไม่ไม่ไม่เราสิต้องกลัวเราสิต้องกลัว โอ้ยไอ้นั่นมาแล้ว นี่ นี่เหมือนมาเลย โอ้โห มาดูไอเดียในการแต่งรถเนี่ยโอ้โห มาขนาดนั้นจะช่วยจะทำอะไรได้เนี่ย อู้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำเกม Robocraft กันนะครับถึงผมจะเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็โอเคนะมาโปรโมทเกมให้เขากัน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ครับครับ